สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับผมยังโฟกัสนะครับเรื่องของทิศทางนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนะครับเพราะว่าเป็นศูนย์กลางนะที่จะเกิดอะไรหรือไม่เกิดอะไรเนี่ยนะครับให้ติดตามดูนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจากคลิปที่แล้วนะครับที่พูดถึงว่าเอาละสินะประธานเฟดเนี่ยบอกว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยยังห่างไกลจากการคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นการทำ tapering เนี่ยยังไม่มีวี่แววเลยนะ คลิปนี้จะมาพูดกันต่อนะครับถึงรายละเอียดนะครับที่อาจจะยังมีตกค้างอยู่นะโดยทางประธานเฟดนะเจอโรมพาวเวลได้กล่าวว่าเงินเฟ้อนะครับแม้ว่ามันจะนะ ยกระดับสูงขึ้นนะครับ แต่บางทีเนี่ยนะครับมันก็นะจะอยู่ที่ระดับนะปานกลางนะ โดยที่วอชิงตันนะครับประธาน Federal Reserve นะครับนะคุณเจอโรมพาวเวลนะครับได้เสนอแนะในวันพุธว่าเงินเฟ้อนะซึ่งได้กำลังพุ่งสูงขึ้นในขณะที่การฟื้นคืนที่แข็งแกร่งนะครับดูเหมือนจะยังคงที่จะยกระดับสูงขึ้นนะครับในหลายเดือนที่กำลังจะมาถึงนะก่อนที่มันจะปรับตัวนะไปสู่ระดับปานกลางนะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับนะนายพาวเวลเนี่ยได้ส่งสัญญาณนะว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะที่โดดเด่นในบรรดานโยบายอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากนะ ในการให้ถ้อยแถลงนะก่อนคณะกรรมการทางการเงินนะของสภาผู้แทนราษฎรนะครับนายพาวเวลนะครับได้ย้ำมุมมองที่สนับสนุนนะในระยะยาวของเขานะว่าการอ่านต่างๆของเงินเฟ้อที่สูง มาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะที่ถูกขับเคลื่อนนะส่วนใหญ่นะครับ จากบรรดาเหตุปัจจัยชั่วคราวต่างๆนะครับอย่างเช่นการขาดแคลนนะทางอุปทานต่างๆนะและการเพิ่มสูงขึ้นนะครับของอุปสงค์นะของผู้บริโภคในขณะที่ข้อจำกัดนะหรือว่าข้อบังคับต่างๆทางธุรกิจนะที่เกี่ยวเนื่องจากการแพร่ระบาดโรคเนี่ยก็ได้ถูกนำออกไปนะ เมื่อบรรดาเหตุปัจจัยต่างๆนะครับเช่นนั้นเนี่ยกลับเข้าสู่นะความเป็นปกตินะครับทางคุณพาเวลนะครับก็กล่าวว่าเงินเฟ้อนะมันก็ควรจะคลี่คลายนะแต่ประธานเฟดนะครับก็ไม่ได้พูดซ้ำ ในการให้ถ้อยแถลงของเขานะเป็นการยืนยันที่เขาได้ทำนะในสามอาทิตย์ ที่แล้วนะก่อนที่คณะกรรมการสภาผู้แทนอื่นอีกนะ ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะตกกลับลงมานะไปที่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ของเฟด เฟดได้กล่าวว่านะครับพวกเขานะจะคงการเปรียบเทียบอัตราระยะสั้นนะที่ผูกติดกับระดับใกล้ศูนย์ นะจนกระทั่งนะครับพวกเขาเชื่อว่าการจ้างงานสูงสุดนะได้บรรลุถึง และเงินเฟ้อรายปีนะเกินไปกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในระดับปานกลาง เป็นบางช่วงเวลา บรรดาผู้จัดทำนโยบายของธนาคารกลางนะครับได้กล่าวว่า พวกมันนะครับได้ถูกเตรียมพร้อมนะที่จะ ยอมรับเงินเฟ้อนะที่อยู่เหนือกว่าเป้าหมายของพวกเขาเพื่อที่จะชดเชยนะสำหรับหลายปีของเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย โดยทางประธานเฟดนะครับได้กล่าวถึงในการให้ถ้อยแถลงของเขาด้วยว่าเศรษฐกิจนั้นยังคงห่างไกลนะยังคงไกลนะจากการสร้าง ความคืบหน้าไปข้างหน้าอย่างมีสาระสำคัญซึ่งบรรดาผู้จัดทำนโยบายนั้นนะครับต้องการที่จะเห็นก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเริ่มต้นลดการซื้อพันธบัตรรายเดือนนะครับมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์ของพวกเขา การซื้อเหล่านั้นเนี่ยได้ถูกตั้งใจนะที่จะยังคงนะบรรดาอัตรากู้ยืมนะในระยะยาวให้ต่ำ เพื่อที่จะส่งเสริมนะการกู้ยืมแล้วก็การใช้จ่าย โดยทางคุณพาวเวลนะครับได้เพิ่มเติมว่าเฟดเนี่ยอาจจะปรับนโยบายของพวกเขาถ้าเงินเฟ้อนะครับหรือความคาดหวังต่างๆของสาธารณะต่อเงินเฟ้อนะกำลังเคลื่อนไหวอย่างสำคัญและต่อเนื่องถาวร เหนือไปกว่าระดับต่างๆที่สอดคล้องนะกับเป้าหมายนะของพวกเรานะครับ การคาดหวังต่างๆของคนอเมริกันต่อเงินเฟ้อเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากว่านะพวกเขาเนี่ยนะสามารถที่จะกลายเป็นการที่ทำให้มันบรรลุสิ่งนั้นเนี่ยด้วยตัวพวกเขาเอง ถ้าบรรดาผู้บริโภคต่างๆนะมองไปข้างหน้านะถึงบรรดาราคาต่างๆที่สูงขึ้น ดังนั้นนะครับนะพวกเขานะจะมีอุปสงค์ความต้องการโดยทั่วไปนะที่สูงขึ้นที่จะจ่ายนะในการตอบสนองนั้น ธุรกิจต่างๆนะอาจจะต่อมานะครับก็จะขึ้นราคาต่างๆให้สูงขึ้นต่อไป นะครับ เอ่อ เพื่อจะชดเชยนะค่าแรงงานต่างๆนะครับที่ถูกเพิ่มสูงขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาข่าวนะครับที่ผมนะมาต่อนะเสริมนะจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับนะที่พูดถึงว่าทางประธานเฟดเนี่ยบอกว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจยังห่างไกลนะจากคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นการทำ tapering เนี่ยยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ แต่ในเนื้อหาคลิปนี้ที่มาเสริมเข้ามาเนี่ยนะก็จะพูดถึงว่า นะครับเฟดนะครับก็คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็สุดท้ายก็จะปรับเข้าสู่นะระดับปานกลางนั่นเองนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับเฟดก็ได้ มีการนะครับ ปรับนโยบายของพวกเขานะถ้าเงินเฟ้อหรือความคาดหวังต่างๆของสาธารณะต่อเงินเฟ้อเนี่ย มันกำลังจะเคลื่อนไหวอย่างสำคัญและต่อเนื่องถาวรนะ ก็คือพูดง่ายๆคือทางเฟดเองเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกว่าจะไม่ทำอะไรนะครับกับสภาวะเงินเฟ้อนะที่กำลังจะสูงขึ้นนะครับแต่เฟดเองก็มีความห่วงอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันจะเกิดลักษณะที่เขาเรียกว่า self fulfilling นะหมายถึงว่า ประชาชนคนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่กำลังจับตาดูเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยนะเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า เงินเฟ้อมันจะมาจริงๆนะทำให้เกิดความคาดหวังขึ้นนะครับแล้วก็จะกลายเป็นว่า คนอเมริกันเองเนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันบรรลุ สำเร็จขึ้นมาด้วยตัวพวกเขาเองนะเป็นเพราะว่า บรรดาผู้บริโภคอย่างคนอเมริกันเนี่ยเขาก็จะมองไปข้างหน้านะถึงบรรดาราคาที่ขยับสูงขึ้นที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะว่าเขาบอกว่าสินค้าจะสูงขึ้นสินค้าจะสูงขึ้นมันกำลังซื้อของเขาจะลดตกต่ำลงนะครับมันเขาก็เลยมีอุปสงค์ความต้องการเนี่ยนะที่จะ จ่ายอะนะครับในการตอบสนองสิ่งที่เขาคาดการณ์เนี่ยเยอะขึ้นเขาก็ยิ่งไปจ่ายเงินนะยิ่งไปซื้อยิ่งเอาเงินไปจ่ายเงินซื้อเงินก็เข้าสู่ระบบมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ราคาต่างๆเนี่ยนะขยับสูงขึ้นต่อไปได้เพราะว่ามันมีดีมานด์มีอุปสงค์ล่วงหน้านั่นเองนะที่จะเข้าไปซื้อสินค้านั้นนะครับก็ทำให้ ตัว กระแสเงินเฟ้อเนี่ยนะยิ่งพุ่งสูงขึ้นนะครับเห็นเองพวกธุรกิจต่างๆนะครับ ก็ต่อมานะเมื่อเห็นว่ามันมีอุปสงค์มากขึ้นเนี่ยก็จะปรับขึ้นราคานั่นเองนะให้สูงขึ้นไปเพื่อชดเชยนะสำหรับค่าแรงงานที่ขณะนี้ดูเหมือนว่าการจ้างงานนะครับผู้คนจะไม่ยอมกลับมาทำงานนะเรียกร้องขอค่าแรงเพิ่มขึ้นมันก็เป็นไปได้ว่านะถ้ามันมีดีมานด์อุปสงค์นะของคนอเมริกันที่ห่วงกังวลเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมากขึ้น นะครับก็เลยไปซื้อนะสินค้ามากขึ้นล่วงหน้านะซื้อมาเพราะกลัวค่าเงินจะลดอ่ะเหมือนกักตุนสินค้านะครับที่ผมเคยทำคลิปอธิบายฟัง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมันมีอุปสงค์มากขึ้นนะพวกธุรกิจนะเจ้าของนะต่างๆก็จะปรับขึ้นราคาสินค้านั่นเองเพื่อชดเชยกับไอ้ค่าจ้างแรงงานนะครับที่ คนงานต้องการนะค่าจ้างแรงงานเพิ่มนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นนะครับว่า เฟดเองก็ไม่ได้ ไม่จับตาดูเลยนะก็จับตาดูก็ห่วงอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ว่าเงินเฟ้อที่คิดว่าชั่วคราวชั่วคราวเนี่ย นะในการที่จะเอาฟื้นคืนเศรษฐกิจขึ้นมานะครับแล้วมันเกิดสภาวะที่เรียกว่า supply shortage นะการขาดแคลนทางอุปทานการผลิตไม่ทันเป็นคอขวดเป็นเป็น bottleneck เนี่ยประการหนึ่ง นะครับกับการที่มี demand นะที่มีอุปสงค์ที่เพิ่มมากขึ้นเรียกว่า pent up demand นะอุปสงค์ที่ถูกอั้นไว้เนี่ย นะมันเลยทำให้เกิดลักษณะเงินเฟ้อชั่วคราวนะครับขึ้นมา นะครับอันเองก็มีผลจาก base effect หรือฐานที่ต่ำเนื่องมาจากในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนายนปีที่แล้วนะครับนะมันเกิดการ collapse ของตลาดทุนตลาดหุ้น เกิดการ collapse นะของเศรษฐกิจนะเกิดการถดถอยนะมันฐานมันก็ต่ำจึงทำให้ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตัวเงินเฟ้อพุ่งขึ้นไป สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะครับ บางช่วงที่งัดเอาเศรษฐกิจที่แท้จริงขึ้นมานะจากตลาดทุนตลาดหุ้นที่ขึ้นสูงเนี่ยนะครับก็เป็นเลยเป็นช่วงที่ทางเฟดเนี่ยนะครับจับตาดูอยู่นะครับว่า หลังจากที่ผ่าน base effect นะผลกระทบเนี่ยฐานนะจากไตรมาสที่สองนะครับของปีนี้ไปแล้วเนี่ยเข้าสู่ไตรมาสสามซึ่ง จี ดี พี สหรัฐในไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มเติบโตขึ้นมาละนะ base effect หายไปแล้วในไตรมาสสาม แต่กระแสเงินเฟ้อที่เขาคาดการณ์ว่าอีกหลายเดือนข้างหน้าเนี่ยจะยกตัวสูงขึ้นเนี่ย นะไอเหตุปัจจัยที่เขาบอกว่าชั่วคราวจะหายไปเนี่ยมันจะหายไปจริงหรือเปล่า นะหรือว่าไอค่าแรงงานที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับไอตัว ไอน้ำมันนะไอต่างๆนะครับที่สินค้าอุปโภคบริโภควัตถุดิบ นะค่าจ้างแรงงานเนี่ยมันสูงขึ้นมันจะดันให้กระแสเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ได้นานนะแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับระบบตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับที่เป็นอยู่ขณะนี้นะที่หนุนด้วยตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะจะสามารถงัดเอาเศรษฐกิจที่แท้จริงขึ้นมาได้เปล่าหรือว่ามันจะงัดเอาเศรษฐกิจไอ้ไอ้การเงินเนี่ยมัน crash ลงมานะก็จะเป็นสิ่งที่ถูกทดสอบนะในช่วงประมาณครึ่งหลังของปี หกสี่ นี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เราต้องติดตามดูกันนะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะที่ศูนย์กลาง นะเศรษฐกิจการเงินโลกอย่างสหรัฐเนี่ยนะแน่นอนครับมันจะส่งผลกระทบไปทั่วโลกอย่างแน่นอนนะตามที่ผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่าในมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยนะเขาก็จะเรียกว่าถ้ามันเกิด the bust หรือเกิด big crash เนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในสหรัฐนะครับมันจะเป็น global deflationary bust นะครับมันจะเป็นสภาวะนะที่ถ้ามันเกิดมันจะเกิดขึ้นทั่วโลกนั่นเองนะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอนะครับก็ฟังพิจารณาเก็บข้อมูลไปพิจารณานะเพื่อลงทุนของตัวท่านเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ